วัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คลิปนี้เราก็มาติดตามข่าวสาร เก็บตกการแข่งขันซีเกมในรอบชิงชนะเลิศกันอีกแล้วครับ แน่นอนว่าสาวไทยของเราก็ยังคงรักษาแชมป์ไว้ได้ สามารถคว้าเหรียญทองได้อีกหนึ่งสมัยครับ แล้วเมื่อวานพี่ๆเจ็ดเซียนก็มีการเข้าไปชมน้องๆถึงในสนามด้วยครับ อดีตนักตบคนเก่งทีมชาติไทยของเรา พี่หน่องปลื้มจิตถิ่นขาว หรือว่าจะเป็นแม่กิฟวิลาวัลย์ก็ได้มีการเดินทางจากประเทศไทยไปกัมพูชา เพื่อชิดติดขอบจอเชียร์น้องๆถึงที่ถึงสนามเลยครับ งานนี้กล้องถ่ายทอดสดก็ได้มีการจับไปที่พี่ๆของเราด้วย ก็คือจับไปที่พี่หน่องปลื้มจิตนั่นเองครับ บอกเลยว่าพี่หน่องสุดเท่จริงๆครับ ก็น่ารักทั้งสองคนเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่หน่องหรือว่าพี่กิฟเข้ามาให้กำลังใจน้องๆถึงสนามเลย น้องๆก็คงจะดีใจกันไม่น้อยเลยล่ะครับ น่ารักมากๆเลยครับพี่ๆ